สวัสดีครับ เออวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูนะครับ เว็บนี้ โหจ่ายเงินดีเหลือเกินครับ จ่ายเยอะจ่ายไว จ่ายได้ทุกวันนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันจะอยู่นานแค่ไหนนั้นอันนั้นผมก็ตอบว่าตรงๆครับไม่รู้เนาะ เพราะว่าเขาก็ ทำมาหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ว่า ผมเพิ่งทำได้สิบ ห้า สิบหกวันนะครับ แต่ก็สมัครมาเป็นเดือนแล้วครับ สมัครดูเชิงก็เห็นว่าอยู่นานก็เลยลงเงินไป เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาทำงานให้ดูแบบละเอียดละเอียดนะครับ ก็ตรงรูปคนนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แหม เน็ตก็ช้าเหลือเกินครับ หลังจากที่เรามีรหัสแล้วนะครับ เราก็ เข้าไปเลยนะครับ ผมมีถึง สามรหัสนะครับ จะดูพาไปดูวิธีการทำงานนะครับที่ ง่ายไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แต่ก็ การทำผ่านเอ่อเฟซบุ๊กกันก็ดูเหมือนยุ่งยากแต่ แต่ไม่ไม่ยากนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ นี่คือหน้าตาของมันนะครับ ให้เรามากดที่นี่ครับ คำว่า วี ไอ พี นะครับ กดไปเลยครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เลือกว่าเราสมัครตำแหน่งไหนนะครับตำแหน่งนี้ก็ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ สามพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้ก็ แปดพันเก้าร้อย เอ่อผมอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เท่ากับวันละ เจ็ดสิบสอง บาท ที่ไม่ต้องแนะนำใครเลยนะครับ ให้เรากดคำว่า go นะครับ ประมาณ สิบสาม วันก็คืนทุนแล้วครับ พอขึ้นมาหน้านี้คือหน้าทำงานนะครับ ให้เราอ่านตรงนี้ให้ดีนะครับ เขาจะเขาให้เรา แคปหน้าจอนะครับ หน้ารายได้ของเราเนี่ยหน้ารายได้รายจ่ายของเรานะครับ โพสต์ลง ในกลุ่มของ Facebook กลุ่มใดก็ได้นะครับ ที่เราเป็นเพื่อนอยู่นะครับ เอาไปโพสต์ลงในกลุ่ม นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปโพสต์ลงในกลุ่มนั้น ให้เราเอาลิงก์ขยายงานของเรานะครับ คือลิงก์แนะนำเพื่อนไป ไปไปโพสต์ด้วยนะครับ ไปโพสต์รวมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ให้เราไปที่ลิงก์ขยายงานของเราก่อนนะครับ ไปในไลน์ที่ผมผมไปวางไว้ในไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องไป ในไลน์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือลิงก์ขยายงานของผมนะครับ คือเขาจะมีลิงก์ตรงนี้ให้นะครับ ทุกคนนะครับ หรือว่าถ้า เอ่อใครไม่มีก็ขอแอดมินได้ หรือว่าถ้าไม่มีไม่ได้ขอแอดมินก็เอาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ จากของผมเนี่ยแต่ไปลบ ไอ ดี ออกตรงนี้ครับ แล้วเอา ไอ ดี ของเราใส่ไปของของท่านใส่ไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เอาอย่างนี้นะครับ วิธีลบก็คือลบตัวเลขออกเห็นไหมครับ ลบตัวเลขออกถ้าท่าน ไอ ดี อะไรก็ใส่ตัวเลขตรงนี้ตรงนี้แทนแล้วก็ กดส่งแล้วก็ไป Copy มานะครับ มาเพื่อจะไปวางใน Facebook นะครับ เอาเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ผมไปวางใน Facebook ก่อนนะครับโดย โดย Copy ไปนะครับ โดยคัดลอกไปนะครับ ไปวางใน Facebook นะครับ เขาให้เราโพสต์ลงในกลุ่มนะครับ ครับผมก็จะโพสต์ลงในกลุ่มนี้นะครับ ผมก็ Copy คัดลอกมาวางในกลุ่มก่อนนะครับ มาวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนครับ หลังจากวางเสร็จ ให้เรากลับไปที่หน้างานครับ หน้าที่เราทำงานนะครับ เพื่อไปก๊อปเอาเนื้องานมานะครับ อ่ะ เมื่อกี้นี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เพียงแต่ก๊อปลิงก์ไปวางไว้ใน Facebook ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะเอางานไปวางด้วยนะครับ ให้เรากดคำว่าดูนะครับ กดคำว่าดูเลยครับ นี่ครับ ให้เรากด เนื้องานเห็นไหมครับ ให้เรา copy เอ่อ นี่ครับคัดลอกจากตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เพื่อจะไปวางนะครับ มันจะดูยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ถ้าเคยทำแล้วนี่ครับ ก๊อปแค่นี้ครับ แล้วก็เอาไปวางก่อนอ่ะผมจะเอาทีละขั้นตอนเนาะ จะได้ไม่งง เอาไปวางนะครับไปวางตัวตรงนี้ วางไว้ครับอ่า วางไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งโพสต์ กลับไปที่หน้างานอีกครับ นี่มันจะดูยุ่งยากแต่ ทีนี้หลังจากเราไปวางแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่ากดคำว่ารับภารกิจนะครับ กดรับทราบครับ แล้วเลื่อนขึ้นไปครับ กดคำว่าข้ามตอนนี้นะครับ กดเสร็จนี่แหละครับ ให้เราถ่ายรูปรายจ่ายรายรับเราเนี่ยครับเห็นไหมครับ ผมทำมาสิบ สิบห้าวันนะครับ ให้เราถ่ายรูปนี้ครับ แคปหน้าจอนั่นแหละครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่โทรศัพท์ผมนี่มันแย่ นี่ครับแคปหน้าจอเสร็จ ให้เราไปที่ Facebook นะครับ เพื่อเอาไปโพสต์นั่นแหละครับหลังจากที่เราใส่เนื้อหาแล้ว แล้วก็ ใส่รูปที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับที่เราแคปเมื่อกี้นะครับ ใส่เลยครับ แล้วกดถัดไป แล้วก็โพสต์เลยครับคราวนี้ โพสต์รอแป๊บหนึ่งนะครับ สับผมก็อืดอืดอืด นี่ครับหลังจากเราโพสต์อย่างนี้นะครับพอได้ครบสองชั่วโมงนะครับ พอครบสองชั่วโมงเนี่ย ให้เรา Copy ตรงนี้นะครับ ให้เราแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอ หลังจากแคปหน้าจอเสร็จนะครับ ให้เรามาตรงนี้ไปที่หน้างานหลังจากเราแคปหน้าจอเสร็จ ให้เราไปที่หน้างานนะครับ ไปที่หน้างาน กดย้อนไปก่อนนะครับ ให้เราไปที่หน้างานให้กดรูปคนนี้ครับกลับมาที่หน้างานแล้วนะครับ แล้วให้เรา เมื่อครบสองชั่วโมงแล้วนะครับให้เรามาตรงนี้ นะครับเพราะงานมันจะมารอเราเราอยู่ตรงนี้เฉพาะ Facebook นะครับอย่างอื่นง่ายครับ ให้เรากดที่รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูครับ ให้เรากดที่รายละเอียดมันก็จะขึ้นมาหน้างานอย่างนี้ครับแล้วก็ให้เรากดตรงนี้ครับ ได้รับส่งได้รับแล้วคลิกส่งนะครับ มันก็จะไปที่ เห็นไหมครับที่เราที่เราแคปหน้าจอไว้มันก็จะไปที่นั่นนะครับแล้วก็ให้เราอัปโหลด นี่ครับ อัปโหลดที่เราแคปหน้าจอนั่นแหละครับ แล้วก็กดส่งแค่นั้นแหละครับอัปโหลดรูปเสร็จก็กดส่งแค่นั้นแหละครับ แต่ผมจะไม่อัปโหลดนะครับเพราะยังไม่ได้แคปเพราะยังไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ เราก็จะถอยกลับไปทำงานตัวอื่นให้ดูนะครับ ทีนี้ เราจะมาดูวิธีการทำงานตัวอื่นครับให้มากดตรงนี้แหละครับ ที่รูปมงกุฎครับ กดคำว่า go ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับเนาะ งานตัวนี้เป็นงานของผ่าน TikTok นะครับ และ Instagram แต่วันนี้ไม่มี Instagram นะครับช่วงเช้ามันมีสองช่วงนะครับ ช่วงละสี่ป้ายนะครับ Facebook หนึ่งตอนเช้าและ Facebook สองตอนบ่ายนะครับ ให้เราอ่านตรงนี้นะครับให้ดีนะครับตรงนี้ครับเขาให้เราให้เขาให้เรากดไลค์เพื่อรับเงินนะครับ บางครั้งเขาก็ให้เรากดติดตามครับดูให้ดีตรงนี้นะครับไม่งั้นเราจะ อนุมัติเขาจะไม่ไม่อนุมัตินะครับ อ่ะดูการทำงานเลยครับกดตรงนี้ครับอันนี้ง่ายครับ กดคำว่าดูครับ อ่ะแล้วก็กด รับภารกิจตรงนี้ครับ กดรับทราบครับ หลังจากกดเสร็จให้ไหลขึ้นไปครับกดคำว่าข้ามตอนนี้ครับ กดคำว่าข้ามตอนนี้มันจะเด้งมาหน้า TikTok นะครับ หลังจากมันเด้งมาหน้า TikTok นะครับเราก็กดถูกใจตรงนี้ครับ กดถูกใจเลยครับมันเป็นสีแดงครับ กดให้เป็นสีแดงครับแล้วก็ให้เราแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเสร็จเรากลับไปที่หน้างานครับ กลับไปที่หน้างานนะครับ แล้วให้เรากดตรงนี้เลยครับได้รับแล้วคลิกส่งนะครับ กดรับทราบครับ แล้วเรากดเลยครับเพื่ออัปโหลดรูปนะครับ คลิกตรงนี้ครับ ครับผมก็ช้านะครับคลิกตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ สำหรับคนที่เขาไม่เคยทำงานออนไลน์มันก็ ผมคิดว่ามันมันยากนะครับ แล้วก็คลิกอันแรกนะครับ ไหมครับภาพมันมาแล้วกดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ มันก็จะอัปโหลดนะครับ หลังจากขึ้นกากบาทถูกต้องแล้วอย่างนี้แล้วก็ กด ภาษาจีนตรงนี้ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดส่งนะครับรอแป๊บนึงครับ เมื่อขึ้นอย่างนี้แล้วครับให้เรากดส่งภารกิจแค่นี้ก็จบแล้วครับ นี่ครับทำเถอะครับมันได้เงินดีนะครับได้เงินไวพอเสี่ยงนะครับบอกไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ถามว่าถูกกฎหมายไหมนั้นเราก็ไม่รู้นะครับ เพราะผมว่าเขาก็ไม่ได้บอกไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวทำให้ดูอีกป้ายนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับ ดูตรงนี้ให้ดีนะครับบอกว่ากดไลค์เพื่อรับเงินนะครับ กดคำว่าดู กดรับรับภารกิจตรงนี้ครับ เอาอีกสักรอบเนาะ กดรับทราบครับ แล้วก็กดคำว่าข้ามตอนนี้ตรงนี้ครับ เอากันจะๆไปเลยนะครับสำหรับคนใหม่คนที่ไม่เคยทำงานออนไลน์จะได้ไม่งงนะครับ กดข้ามภารกิจนะครับข้ามตอนนี้ เนี่ยโทรศัพท์ผมมันช้านะครับ อ่ะเรากด ถูกใจนี่ครับ กดถูกใจแล้วก็แคปหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ คนโทรศัพท์ดีๆเขาก็ทำง่ายนะครับผมมันโทรศัพท์รุ่นเก่าแล้วครับ แคปหน้าจออะไรก็ยากไปหมดครับ กลับไปที่หน้างานครับ กลับไปที่หน้างาน แล้วก็กดนี่ครับได้รับแล้วคลิกส่ง กดรับทราบนะครับ กดรูปบวกนะครับ คลิกเพื่อเลือกภาพนะครับ ตามขั้นตอนมันนะครับ เหมือนเราอัปโหลดภาพต่างๆนะครับ แต่ก็ ถ้าเครื่องเราดีเราแป๊บเดียวนะครับ แต่ผมเครื่องไม่ดีนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิกอันแรกนะครับ รูปมาแล้วนะครับ เริ่มกดตรงนี้ด้วยนะครับ รอให้มันเต็มแล้วก็กาขึ้นเครื่องหมายถูก อัปโหลดสำเร็จกดภาษาจีนนี่ครับสีเขียวๆนะครับ นี่ครับกดเนี่ย เสร็จแล้วครับเดี๋ยวกดส่งภารกิจแค่นี้เสร็จครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ Facebook ต้องรอให้มันถึงครบสองชั่วโมงก่อนนะครับ ครับผมก็ อธิบายเท่านี้นะครับทีนี้ใครสนใจอยากสมัครผมทิ้งคลิปเอาผมทิ้ง ลิงก์เอาไว้ข้างล่างครับสมัครได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็ เอ่อ ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ สาม ศูนย์ สอง หก ศูนย์ แปด สามเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ให้นะครับ โอเคนะครับคลิปต่อไปผมจะมาบอกวิธีการแก้งานนะครับถ้าเรา เราทำงานไม่ผ่านต้องแก้ยังไงนะครับครับวิดีโอนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมครับผมทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ข้างล่างครับ สวัสดีครับ